เรียบร้อยแล้วนะคะ
Die Rheinländer ihr Eheversprechen auf einem spanischen Campingplatz erneuert.
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีช่วงบ่ายสามนะอีก10 นาทีบ่ายสาม วันนี้เราจะพามาอบ Kastanien นะคะบ้านเราเรียกว่าเกาลัดนะคะเกาลัดนะลูกใหญ่ๆ รัฐซื้อมา300 กรัมนะคะ ซื้อมาทดลองดูเฉยๆนะคะ300 กรัม เดี๋ยวรัฐจะมาพามาอบกันนะคะ รัฐจะผ่าเขาข้างบน นะคะ ผ่าแค่นี้นะคะแงะแงะแค่นี้นะคะแล้วเราก็จะใส่กระดาษฟอยล์ รัฐจะอบเตารัฐจะอบหม้อลมร้อนนะคะแบบนี้ ผ่าเขาอย่างนี้นะคะผ่าแงะเขานิดนึงนะคะ ทุกเม็ดเลยนะคะ ระวังมือ นะคะแงะปลายๆอย่างนี้ค่ะ เดี๋ยวเราหามีดใหญ่ก่อนนะ ใช้มีดใหญ่นิดนึงนะ ก็จะแงะทุกเมล็ดเลยนะ ประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้ หมายถึงว่าเหมือน ผ่าเขาก่อนนะคะ ผ่าให้เขาแยกออกจากกันก่อน ประมาณนี้นะคะ
อะไรมันจะดีเท่าไหร่ นั่งรอข้าวต้มไปติดเสียงเป่าขลุ่ยไปด้วย
นะคะ ใช้มีดแงะแงะเขาไปอย่างนี้นะคะ ได้เยอะอยู่นะคะ3 ขีด ไม่ยากนะคะเขาไม่ค่อยแข็งเท่าไหร่ เราใช้มีดกดกดเอาเลยนะ ครั้งแรกนะคะเนี่ยตั้งแต่มาอยู่ที่ Germany รัฐยังไม่เคยซื้อมาทานเลยนะคะ เห็นเขาขาย แต่วันนี้เห็นมันเม็ดใหญ่ดีไงคะก็เลย หยิบมา300 กรัม รัฐจะอบในหม้ออบลมร้อนนะคะ แงะนิดเดียวนะคะเนี่ย ใช้มีดปลายมีดแงะอย่างนี้ อบหม้อลมร้อนนะคะ อบหม้อลมร้อนประมาณ180นะคะ180 องศานะคะ เดี๋ยวรัฐจะพามาดูอีกครั้งหนึ่ง หม้ออบลมร้อนนะคะ แล้วรัฐก็จะ ใส่เข้าไปในหม้ออบลมร้อน รัฐจะอบประมาณ180นะคะความไฟนะคะ180แป๊บหนึ่งนะคะเสียบปลั๊กก่อน180 ก็เสียบปลั๊กไฟ ค่ะ แล้วก็ใส่เกาลัดลงไปแล้วนะคะ คือ Kastanien นะคะ ที่ Germany เขาจะมีชื่อว่า Kastanien นะคะ แล้วก็ผ่าหน้าเขาทุกเม็ดแล้วนะคะ เสร็จแล้วรัดก็จะอบด้วยไฟ 180นะคะ 180 ประมาณ 30 นาทีนะคะ 30 นาทีนะคะ เดี๋ยวรัดเพิ่มเป็น 30 นาที 30 นาทีนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าเกาลัดของเราจะออกมาสวยงามประมาณไหนนะคะ โอเคค่ะ ผ่านไปแล้วประมาณ 15 นาทีนะคะ เดี๋ยวรัดก็จะ มาฉีดน้ำเขาหน่อยนึงนะคะ ก็เริ่มแตกแล้วนะคะ Kastanien ของเรานะคะ เกาลัดเริ่มแตกแล้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็ฉีดน้ำลงไปเลยนะคะ ฉีดลงไปให้เขาชุ่มๆนะคะ ประมาณนี้นะคะ ฉีดลงไปเลยนะคะ ประมาณนี้ ฉีดแค่ให้เขาชุ่มๆนะคะ เสร็จแล้วเราก็อบต่ออีกให้ครบ 30 นาทีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ โอเคค่ะ โอเคนะคะ 20 นาทีผ่านไปนะคะ เดี๋ยวรัดขอดึงออกมาดูก่อนนะคะ ว่าเขาอยู่ประมาณไหนนะคะ เห็นไหมคะ เกาลัดของเราเขาก็จะเริ่มแตกแบบนี้นะคะ 20 นาทีนะคะ เดี๋ยวเราก็จะอบให้ครบสัก 30 นาทีอุ้ย ดาดมือรัดเลยนะคะ แล้วเราก็จะฉีดน้ำลงไปอีกนิดนึงนะคะ ฉีดน้ำลงไปอีกนิดนึงนะคะ แล้วเราก็จะอบต่ออีกนะคะ ให้ถึง 30 นาทีเลยนะคะ เราก็สุกแล้วนะคะ เย็นแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะยกออกมาจาก หม้ออบลมร้อนนะคะ เกาลัดของเราก็ออกมาหน้าตาแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ ก็แกะทานได้ง่ายๆเลยนะ ลองเอาไปทำดูนะคะ เนี่ยค่ะ เขาก็จะแตกแบบนี้ นะคะเราก็แกะง่าย แกะไม่ยากเลยนะคะ แค่แงะนิดเดียวเขาก็แตกออกมาแล้วนะ เราก็สามารถทานเกาลัดอร่อยๆได้เลยนะ เห็นไหมคะ เนื้อเขาก็จะออกมาอย่างเงี้ยง่ายเลยนะคะ โอเคนะคะ ลองเอาไปทำดูนะคะ ง่ายๆค่ะ 30 นาทีกับหม้ออบลมร้อนนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ
Die Rheinländer ihr Eheversprechen auf einem spanischen Campingplatz erneuert.
เกาลัดของเรา ก็จะแกะง่ายๆแบบนี้เลยนะ ก็จะร่อนออกมาเลย ง่ายมากนะคะวิธีนี้ นี่เห็นไหมคะ เขาก็ร่อนออกมาจากเปลือกแบบนี้เลย ลองเอาไปทำดูนะคะ ง่ายๆนะคะ ด้วยหม้ออบลมร้อน
Komplette Übertragung versammeln sich von
30 นาทีนะคะเกาลัดของเราก็ออกมา
Um das Highlight des
ทำตามขั้นตอนที่รัฐทำให้ดูเลยนะคะ
Die Schöne und
ก็จะง่ายนะคะ ไม่ยุ่งยากเลยนะ
Der Personalchef des Entertainment-Teams Vicky und Campingplatzchef Massimo entscheiden,
แกะง่ายร่อนเลย
Praktikantin Yüksel einen Saisonjob im nächsten Jahr bekommt.
อร่อยค่ะ ลองไปทำดูนะคะ ง่ายๆค่ะ เกาลัด คาสตาเนียนเนาะ บ๊ายบายค่ะ